GaoGame เบื่อบ้างไหมกับการเติมเกมที่มันดูยุ่งยาก เรามีเพจเติมเกมดีๆ มาแนะนำบริการดีเติมง่าย แถมถูกกว่าแบบเติมทั่วไปแน่นอน ต้องเพจ TheHuntSHOP เท่านั้น เราสองคนการันตีสะดวกปลอดภัยไร้กังวล ต้อง TheHuntSHOP เงื่อนไขพิเศษ แค่บอกมาจาก GaoGame รับส่วนลดทุกรายการกราบสวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับช่องของเรากับไขไม่เก๋าแต่เราเก๋าเพราะเราคือ GaoGame สวัสดีครับผมมาพบกับ GaoGame อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้จะพามาดูเกมใหม่สดๆร้อนๆอุ่นๆเลยนะครับผมเป็นเกมแนว MMORPG แบบ Open World แบบกว้างๆเลยครับผมชื่อเกมว่า Ni no Kuni Cross Worlds นั่นเองครับผมหูแค่ดูฉากข้างหน้าก็สวยงามกันแล้วครับผมเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อได้เลยครับ เดี๋ยวผมขอคลิกก่อนนะฮะ นี่ครับผมระหว่างที่รอโหลดอยู่ตรงนี้นะครับผมน่าจะใช้เวลาพอสมควรเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจก่อนสักครู่นะครับผม Kuroko Toy shop รับพรีออเดอร์สินค้าจากการ์ตูนญี่ปุ่น เกม ซีรีส์ ชุดคอสเพลย์โมเดลของสะสม และของใช้งาน ยังอีกพวกแก ยังไม่รีบสแกน QR Code อีก add ไลน์ซะ เกม Ni no Kuni Cross Worlds อันนี้นะฮะผมเป็นเกมของเซิร์ฟไต้หวันนั่นเองครับผมภาษาจึงเป็นภาษาจีนนะฮะอนาคตอาจจะมีภาษาอังกฤษมาอาจจะดูง่ายกว่านี้นะครับผมยังไม่เข้าไทยนะครับผมตัดมาที่ cutscene ของตัวเกมโอ้โหสวยงามมากจริงๆครับผมโอ้โหไม่บอกนะครับผมไม่รู้เลยว่าเป็นเกมมือถือนะครับผมบอกว่าเป็นเกมของ Play 2ก็ยังจะมีคนเชื่อนะครับผมดูจากภาพนะ Play 3ก็ว่าได้เลยอะผมยกให้เลยอะดูนะครับผมตัวเกมโอ้โห cutscene สวยจริงๆ CG สวยจริงๆครับผมไม่ว่าจะเป็นทิวทัศน์นี่ครับผมโอ้โหสวยงามจริงๆครับผมตัวเกมครับผมตอนแรกน่าจะมีตัวละครให้เราเลือกอยู่5คนนะครับผมตาม cutscene ที่ เขาให้เราดูนะตอนนี้นะครับผม5คนจริงๆครับผมตัดมาที่ฉากเข้าเกมครับผมก็จะมีให้เราเลือกตัวละครนะครับผมด้านซ้ายมือตรงนี้นะนี่ครับผมด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับผมพอเลือกแล้วนะครับผมตัวละครที่นั่งอยู่ก็จะยืนขึ้นนะนี่ครับผม เรามาดูแต่ละตัวกันก่อนครับผมเริ่มที่ตัวแรกนะครับผมตัวนี้เลยฮะแล้วเราก็กดขวาล่างครับผมเพื่อเข้าสู่ cutscene ของตัวละครนั้นๆจะได้รู้ว่าเป็นตัวละครแนวไหนฮะ ดูแล้วนะครับผมนี่น่าจะเป็นสายธนูครับผมดูจากนะครับผม cutscene ที่เขาให้มานะครับผม สวยงามเลยทีเดียวครับผมน่ารักมากฮะแล้วก็ตัดมาที่ครับผม status ต่างๆของตัวละครตัวนี้นะครับผมด้านซ้ายมือครับผมไปแปลมาแล้วนะด้านตรงนี้ครับผมบนสุดนะครับผมก็จะเป็นเรื่องของการโจมตีนะโอ้โหอันนี้ก็เกือบเต็มเลยนะ โจมตีน่าจะแรงพอดูนะครับสายธนู ตรงนี้นะครับผมขวามือที่ผมชี้ครับผมที่ใกล้ขีดใกล้จะเต็มตรงนี้เป็นเรื่องของการ support เพื่อนครับผมอันนี้จะน่าจะเป็นสาย support แล้วก็สายโจมตีเป็นในตัวครับผม อันนี้เป็นเรื่องของ ความปราดเปรียวความเร็วความคล่องตัวนั่นเองครับผมอันนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะอันนี้เป็นเรื่องของการรักษาครับผมการซ่อมแซมรักษานั่นเองครับผม ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเรื่องของการป้องกันครับผมสายธนูจึงไม่ใช่นะครับผม สายป้องกันนั่นเองครับผมพลังเลยน้อยเนาะมาดูนะครับผม คำอธิบายของตัวละครตัวนี้นะครับผมก็ไปทำการนะครับผมแปลมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตัวนี้ครับผมเป็นสายธนูนั่นเองครับผมคำอธิบายของเขาก็จะบอกว่า แม้ว่าเขาจะเป็นเด็กผู้ชายที่ชอบเล่นตลกแต่ถ้าศัตรูประเมินเขาต่ำไปเขาก็จะเป็นศัตรูที่เก่งกาจและทำให้พวกศัตรูเสียใจทันทีนะครับผม ก็คือประมาณว่าอย่ามาล้อเล่นกับเขานะถึงเขาจะตัวเล็กพริกขี้หนูแต่เขาก็ร้ายกาจมากอะไรประมาณนั้นเนาะ เขามีความนะครับผมคล่องแคล่วและยิงธนูได้ส่งพลังนะครับผมนะประมาณนี้ก็อธิบายเกี่ยวกับ เขาเรียกอะไรอะคำแนะนำตัวนะครับผมเท่ๆนะครับผมเราไปดูตัวละครตัวอื่นกันต่อได้เลยฮะ กลับเลยครับผมตัวละครตัวที่2ครับผมอันนี้น่าจะเป็นสายแท้งนะเราไปดูกันได้เลยครับผม cutscene นะฮะ โอ้ถือนะครับผมค้อนด้วยนะ โคตรเท่เลย อันนี้ก็น่าจะเป็นสายแท้งแหละ นะครับตัวละครตัวนี้นะเรามาดูนะครับผม status กันก่อนด้านซ้ายมือโอ้โหสายแท้งฮะการป้องกันคือเต็มเลยฮะเต็มเหนียวเลยครับผมแล้วก็ การโจมตีก็เกือบเต็มหูนี่คือแบบโจมตีแบบรุนแรงมากเลยครับผมส่วนเรื่องช่วยเหลือ support เนี่ยก็ไม่มีนะฮะน้อยมากส่วนเรื่องความคล่องตัวก็ไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะครับผมโอเคเรามาดูคำอธิบายของตัวละครตัวนี้กันนะครับผม <coughs> เขามีพลังทำลายอันทรงประสิทธิภาพและสามารถนะครับผมทำลายเหล็กภายในพริบตาครับผมแล้วยังมีพลังป้องกันเหมือนก้อนหินไม่ว่าจะเผชิญศัตรูแบบไหนก็ไม่มีใครทำลายเขาได้ครับผมแล้วสมกับเป็นนะครับผมเพื่อนเรานะครับผมตัวละครที่อยู่แถวหน้าและเป็นกองหนุนให้กับเรานะครับผมสร้างความน่าเชื่อถือให้แก่นะครับผมทีมของเรานั่นเองนะประมาณนี้เนาะที่แปลมานะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสายแทงนะอันนี้หมุนตัวได้ด้วยนะครับผม นี่ครับผมเท่เลยครับผมเราสามารถเอา ตัวชี้นะครับผมมาชี้ที่ตัวละครแล้วก็หมุนได้เลยนะฮะมีอาวุธเป็นค้อนนะครับผมตามรูปแบบตัวนี้เราไปดูตัวต่อไปได้เลยตัวที่3ครับผมเป็นผู้หญิงน่ารักเชียวไปดูได้เลยฮะ
一緒に行きま
อันนี้น่าจะเป็นสายเวทนะ สายเวทแต่ดันไม่ใช่คาถานะแต่เป็นหอก
あなたと一緒ならどこへでも。
<laughs> เป็นหอกแทนครับผมหอกสายเวทนั่นเองครับผมเรามาดูครับผม
これから
status ด้านซ้ายมือกันก่อนว่าเด่นเป็นด้านไหนนะฮะเด่นสุดๆเลยคือเรื่องโจมตีครับผมคือแบบโอ้โหตรงดิ่งเลยนะแล้วก็เรื่องของความปราดเปรียวคล่องตัวนั่นเองครับผมความคล่องตัวนะฮะส่วนคำอธิบายของตัวละครนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะผมแปลมาเรียบร้อยละ อาวุธของเขาจะเป็นหอกนั่นเองครับผม หอกของเธอดูเหมือนครับผมกำลังไล่ลำเหมือนตัว cutscene เมื่อกี้เนาะโอ้โหที่หมุนไปหมุนมานะครับผมตามจิตสำนึกของเธอเองนะครับผมเพื่อโจมตีศัตรูนั่นเองครับผม นะครับและโจมตีอย่างรวดเร็วครับผมราวกับผึ้งนะครับผมทุกคนที่มองเห็นจะหลงเสน่ห์ของเธอ คำอธิบายของตัวละครตัวนี้เนาะมาดูรอบๆครับผม ท่าพันคอสวยนะฮะกระโปรงสวยแล้วก็อาวุธก็เป็นหอกสวยเลยครับผมอันนี้ก็เป็นอาวุธหอกนะครับผมสายเวทครับผมไปดูตัวละครตัวต่อไปครับผมตัวละครตัวต่อไปผมจะพูดว่าตัวต่อไปกลายเป็นต่อกับตัวรวมกันอีก ตัวละครตัวที่ครับผม4นะฮะ น่ารักสดใสผู้หญิงเล็กนะฮะตัวเล็กไปดูกันได้เลยฮะ
準備オッケー。
โอ้โหอันนี้นะครับผมน่าจะสาย carry ฮะโอ้โหมีปืนเล็กปืนใหญ่ด้วยฮะโอ้โหยิงไปแล้วก็ยิ้มร่าเริงไปโอ้โห มาดู status ของเธอก่อนเลยครับผมอันนี้เป็นเรื่องของการรักษาครับผม ใน ตัวอธิบายคำอธิบายของตัวละครตัวนี้เขียนว่าช่างนะน่าจะเป็นแบบโอ้พวกแบบรักษาอะไรอย่างนี้เนาะอันนี้คือขีดเต็มนะในเรื่องของการรักษานะครับผม มาดูคำอธิบายของตัวละครตัวนี้ครับผม อาวุธของเขาก็คือปืนนั่นเองครับผมเป็นรูปปืนอยู่แล้วครับผมเขียนแล้วก็เขียนว่าช่างนั่นเองฮะเธอไม่เพียงเป็นแต่เด็กผู้หญิงที่นะครับผมอยากรู้อยากเห็นนะครับผมและยังเป็นนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำของโลกอีกด้วยครับผมนอกจากเธอจะใช้ปืนเลเซอร์ไรเฟิลนอกจากเธอจะใช้ปืนไรเฟิลโจมตีคู่ต่อสู้แล้วยังสามารถใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับผมเข้าต่อสู้ได้ด้วยโอ้โหนี่น่าจะเก่งวิทยาศาสตร์นะครับผมน่าจะเป็นช่างที่แบบสามารถ ซ่อมแซมอะไรเกี่ยวกับทีมของเราได้เนาะไปดูตัวละครตัวสุดท้ายครับผมนี่ฮะ
私と一緒に行きましょう。
ไปดูกันต่อได้เลยครับผมโอ้โหอันนี้หนุ่มหล่อครับผมอันนี้สายนักดาบแน่นอนครับผมโอ้โห
共に行きましょう。
เท่เลยครับผม
あなたと一緒ならどこまでも行けます。
เรามาดูครับผม
どこまでもお連れします。
status กันก่อนครับผมโอ้โหอันนี้ เต็มไปที่การโจมตีเกือบเต็มนะการป้องกันก็เกือบเต็มนะแล้วก็เกือบเต็มเรื่องของความรวดเร็วนะครับผม นักดาบครับผมคำอธิบายของเขาก็คือครับผมแม้ว่าเขาจะมีบุคลิกที่อ่อนโยนครับผม และใจดีแต่เขาก็กล้าหาญครับผมไม่ว่าใครในสนามรบครับผมก็ ไม่สามารถรับมือครับผมกับความเก่งกาจของเขาได้ครับผมและเขายังนะครับผม รับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างใจเย็นนะครับผมและยังมีทักษะ การใช้ดาบที่เข้มแข็งและก็แข็งแกร่งครับผม และยังช่วยพัฒนาขวัญกำลังใจของทีมของเราได้อย่างดีนั่นเอง ประมาณนี้นะตัวละครแต่ละตัวนะครับผมจะเลือกตัวละครสักตัวครับผมขอเลือกนักดาบไว้ก่อนดี นักดาบไว้ก่อนนะครับผมมันเท่ดีนะฮะ
真の姿を思い浮かべてください。
หลังจากนั้นก็คลิกเข้าไปแล้วครับผมคลิกเข้าไปก็จะมีการเลือกครับผมทรงผมนะฮะแล้วก็สีผมนะครับผมดูทรงผมมันก่อน มีหลายรูปแบบนะผมปะบาผมสั้นผมงอ ทรงกะลาผมยาวนะครับผมแล้วก็ ผมปิดตานะครับผมผมทรงนี้ดีกว่าเนาะเท่ดีแล้วก็เลือกสามารถเลือกสีผมได้นะครับผม สีเขียวสีดำสีฟ้าสีน้ำตาลสีม่วงชมพู น้ำตาลอ่อนเอาสีอะไรดี เอา สีเขียวแล้วกันเท่ดีนะครับผมจากนั้นข้างล่างก็ยังจะมีการเลือกชุดให้กับตัวละครนะครับผม นี่ครับผมสวยงามนะ นี่ครับผม นี่ฮะ นี่ครับผมโอ้นี่โคตรเท่เลย โชว์ซิกแพคด้วย ต้องลองเปลี่ยนทรงผมก่อน อันนี้ไม่เข้าแฮะ อันนี้น่าจะเข้าสุดละกับชุดนี้นะ นี่ครับผมจากนั้นก็คลิกต่อไปได้เลยครับผม
どのような姿をお望みでしょう。
จากนั้นก็ยังจะสามารถเลือกสีตาได้ด้วยนะสีตาสองข้างไม่เหมือนกันด้วยนะครับผมนี่ครับผม ข้างหนึ่ง สีฟ้าข้างหนึ่งสีแดงก็ได้โอ้เท่ดี ข้างหนึ่งสีเหลืองข้างหนึ่งสีแดง ไม่เห็นชัดเนาะ เอาฟ้ากับแดงแล้วกัน เท่ฮะ
あなたが望んだ姿を用意して。
จากนั้นก็ยังจะสามารถเลือก เหมือนครับผมรอยแผลเป็นนะ แล้วก็เลือกหนวดได้นะมีสัญลักษณ์ต่างๆนี่ครับผม โหอันนี้เคนชินเลย ไม่มี หน้าบากหน้าบากเท่ดี เอาอันนี้ดีกว่าโดนฟันที่ตาตาเลยสีไม่เหมือนกันเนาะ <laughs> คิดได้ไงเรา
素敵な姿になれることが楽しみです。
จากนั้นยังจะเลือกครับรูปร่างของตัวละครนะ ให้เตี้ยลง สูงขึ้นกึ่งกลางอ้วน ผอม กึ่งกลาง เอากึ่งกลางแล้วกันนะครับแล้วก็เลือกสีผิวของตัวละครได้นี่ฮะ นี่ครับผมเอาสีนี้แล้วกันเนาะไป
夢を現実にしましょう。
จากนั้นเลือกสีชุดนะครับผม สีแดงสีเหลือง สีขาวดีกว่าเท่ดี แล้วก็เลือกสีของเสื้อข้างในนะฮะ โหมันหลากหลายมากเลยนะ เอาสีนี้แล้วกันครับผม คลิกไปเลย
ここからが本番です。
แล้วก็ตัดฉากมา cutscene อีกแล้วนะครับผมของตัวเกม ตัวเกมนี้น่าจะเด่นเรื่องของ cutscene นะครับผมสวยงามมากเลยนะอันนี้ยังเป็นยุคของสมัยใหม่อยู่เลยนะครับผม ไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวโยงไงกับตัวละครที่มีให้เรานะเพราะว่าตัวละครที่เราเลือกเมื่อกี้มันเป็นยุคของสมัยเก่านะครับผม ประมาณนี้เนาะ แล้วก็มีการโหลดนะครับผม Soul Diver น่าจะเป็นตัวเกมในยุคสมัยใหม่แต่ว่าคนที่เข้าไปในแคปซูลเนี่ยน่าจะย้อนอดีตย้อนเวลาหรือว่าสามารถดึงจิตวิญญาณเข้าไปสู่ในตัวเกมได้นะดูจากสภาพนี้ครับผมเนี่ยเพราะว่าตอนที่ cutscene เมื่อกี้เราอยู่ในหลอดแก้วนะครับผมผมยาวนะแต่ว่า
にご参加いただき
ดึงจิตวิญญาณเข้ามาปุ๊บกลายร่างเป็นสีนี้เลยนะครับผม
の皆様をご案内
อันนี้ก็เป็นฉากเนาะเกี่ยวกับอธิบายน่าจะเป็นเกมนะครับผมอธิบายว่า
世界を救う
นี่ฮะแต่ละด่านแต่ละด่านเป็นยังไงผม ขอลัดไปเลยแล้วกันจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ สามารถกดลัดได้นะครับผมกดคลิก1ครั้งแล้วก็คลิกด้านบนตรงนี้นะครับผมนี่ลัดได้นะ อันนี้น่าจะอธิบายเกี่ยวกับ บทของตัวเกมนะครับผม ขอลัดไปก่อนละกัน แต่เกมนี้น่าจะโหลดนานพอดูนะแค่ตัดบทเข้า cutscene ต้นเกมเนี่ยก็นานนะ ผมว่ามัน ก็สมควรที่จะนานครับผมเพราะว่าตัวเกมมันสวยจริงๆครับผมเขาให้เราคลิก ตรงนี้นะฮะ รอสักครู่ตื่นมาครับผมแล้วก็มีตัวหนึ่งเหมือนหมูผสม หนูฮะเรียกเรานะครับผมโหแล้วก็ตาฉากมาที่เมืองหนึ่งครับผมโดนไฟไหม้อยู่นั่นเองครับผมแล้วก็โดนตัวเนี้ยเรียกเราให้ตื่นแล้วก็มีคอปเตอร์ไม้ไผ่เรียกว่าเนี่ยบนหัวอุ้ยแล้วก็ ปราสาทก็จะตกเราก็ต้องคลิกเลยฮะผม นี่ครับผมแล้วก็เราสามารถวิ่งหนีได้นั่นเองครับผมอีกอันหนึ่งแล้ว ช่วงแรกคงเป็นแบบ การบังคับของตัวเกมนะให้เราคลิกตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ โอเคเราตัดได้ไหมลัดไปเลยนะฮะจะได้ไม่การเสียเวลาเอ้ยเจอมังกรว่ะอุ้ยภาพสวยมากฮะ มังกรสวยจริงๆจะบอกว่าเป็นเกมของ PS3 ผมก็เชื่อนะ บินมาทะลุครับผม อุ้ยพ่นไฟโอ้โหตัวไฟก็โคตรสวยเลยฮะ cutscene สวยจริงๆครับผมยอมรับเลยฮะเกมนี้ ถ้าเข้าไทยเนี่ยโอ้โหผมต้องเล่นจริงๆแล้ว โอ้แล้วก็มีอัศวินด้วยครับผม นี่มังกรไปเกาะตรงโอ้โหหอคอยแล้วก็มีการต่อสู้ของสองคนอยู่นะครับผมตัวแล้วก็ตัดบทมาอีกแล้วครับผม แล้วก็อธิบายนะครับผมวิธีการเล่นทั่วไปนะ โอเค แล้วก็ คลิกนะครับผมปุ่มนี่ครับผมในการเคลื่อนไหว นี่ครับผม ตามจุดที่มันบอกนะ แล้วก็มีการ ช่วงแรกเนี่ยน่าจะเป็นการอธิบายการเล่นนะครับผมปัดซ้ายขวาอ๋อหมุนอย่างนี้นะครับผมสามารถหมุนได้นะฮะ แล้วก็เดินได้นั่นเองครับผม นี่ครับผม ว่ายตก มาตามจุด นี่ครับผม จากนั้นก็เดินไปเรื่อยๆตามจุดครับผม อุ้ยโอ้สัตว์ประหลาดสู้กัน ก็จะเป็นการพูดคุยนะภาพสวยมากเลยนะฮะ อย่างที่บอกไม่น่าเชื่อว่าเป็นเกมมือถือนะครับเนี่ย ไปดูกันต่ออุ้ยเราเจอศัตรูแล้วครับผม3ตัว ลูกน้องลูกกระจอกของมังกรแน่นอนครับผมแล้วก็ตัดฉากการต่อสู้ได้เลยครับผม คลิกนะครับผมลูกศรไปตรงเครื่องหมายรูปดาบครับผมเพื่อทำการต่อสู้นั่นเองครับผมอุ้ย แล้วฉากต่อสู้ก็สวยครับผมแล้วมี skill ด้วยนะ ผมลองคลิก skill ก่อนโอ้โห สวยจริงครับผมใช้ skill นี้บ้าง โอ้โหฟันเป็นแนวตรงสิครับผม นี่ฮะใช้ skill นี้อีกฟันโอ้โหสวยจริงครับผม นี่ฮะ ดูฉากรอบๆไปครับผมไปตามธงได้เลยครับผมธงด้านซ้ายบนนะฮะ นี่ครับผมไปตามจุดเช็คที่มันขึ้นมาให้เรานะครับผม ไปเลยครับผม ผมยังไม่ได้ตั้งปุ่มนะน่าจะเล่นยากอยู่ อันนี้ผมใช้เมาส์ข้างเดียวในการเล่นนะครับผม แล้วก็อีกมือหนึ่งก็ ถือมือถืออัดเสียงครับผมนี่โอ้โหอัศวินไนท์แน่นอน ชุดเกราะ สิงโตดำ
これを守ることが
โคตรเท่เลยฮะแล้วก็ภาพสวยมาก
王国の私の使命です。
อุ้ยโดนฟันเส้นผมอุ้ยออกแบบตัวละครได้เท่มากฮะไม่ว่าจะเป็นตัวละครของฝั่งเรานะครับผมแล้วก็ตัวละครที่เป็นผู้ร้ายนะครับผม พูดอะไรกันไม่รู้สักอย่างนี่แหละ นี่ฮะเราจะได้ปะมือกับเขาหรือเปล่า อันนี้ผมไม่ได้ขอแปลนะครับผมอันนี้คือเล่นสดๆเลยนะแล้วก็อัดเลยนะครับผม
どの世界にも属さない人。
ก็จะน่าจะพูดอะไรกันสักอย่างนี่แหละ
それがあなただったの。
ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมขอตัดไปก่อนเนาะ ลัดไปก่อนแล้วครับผม พอลัดไปปุ๊บมันก็จะน่าจะโหลดสักแป๊บนะฮะ นี่ครับผม แล้วก็ตัดฉากมาที่ทุ่งหญ้าแล้วเราก็วาร์ปมา อุ้ยเราโดนอมมาแล้วก็มาปล่อยในที่โล่งครับผม ฉากที่โดนตัดเมื่อกี้เราน่าจะสู้กับตัวละครเมื่อกี้ไม่ได้นะชุดเกราะสิงโตดำนะแล้วตัวหมูตัวเนี้ยน่าจะช่วยเหลือเราแล้วก็หลุดออกมาในที่โล่งนะครับผม แล้วก็อะไรโผล่มาอีกอันหนึ่ง
守護石が。
เป็นชิ้นหยกอะไรหรือเปล่าเอ่ยโอเคครับผม นี่ครับผมโอ้โห อันนี้เป็นแนว Open World จริงๆครับผมนี่ฮะสามารถตั้งปุ่มได้แบบเยอะ มีม้วนตัวด้วยนะครับผมอันนี้เป็นวิ่งแน่นอนครับผมเป็นอันนี้เป็นกระโดดนะฮะ อันนี้เป็นม้วนหน้าม้วนหลังแล้วแต่ทิศทางที่เราจะตั้งนะผมอันนี้เป็น skill หนึ่ง skill หนึ่ง skill สองก็กระโดดฟัน skill สามนี่คือหมุนตัวฟันครับผมโอ้สวยงามจริงๆ อันนี้คือเป็นการแกว่งดาบไปมาไปมาครับผมโอ้โห เท่จริงๆฮะผม เดี๋ยวผมขอตั้งปุ่มสักแป๊บนะฮะเผื่อที่จะได้แบบเล่นได้แบบจริงๆจังๆนะครับผมสักครู่นะฮะผมขอตั้งปุ่มสักแป๊บนะครับผม ดูกันเลยครับอันนี้ ตั้งปุ่มนี้ นะครับผมอันนี้ก็เป็น skill 1 2 3อันนี้โจมตีปกตินะครับผมส่วนอันนี้ม้วนหน้าม้วนหลัง น่าจะเป็นตัว shift ละกันครับผม อันนี้กระโดดแน่นอนครับผมโอเคนะครับประมาณนี้เนาะ เราไปเล่นกันดูครับผม นี่ครับผมสวยงามจริงๆภาพสวยจริงๆนะ แค่ฉากมาอย่างเงี้ยมันสวยจริงๆนะภาพนะ ไปดูกันฮะอันนี้เป็นแบบ Open World เลยฮะ นี่ครับผม นี่ครับผม โอ้ไปดูกันนะโอ้ สวยจริงครับผมดูบรรยากาศรอบๆของตัวเกมครับผมสดใสสวยงาม quest มันอยู่ตรงนี้ครับผมด้านซ้ายมือบนครับผมเราสามารถคลิกไปให้ตัวละครเราเนี่ยเดินไปอัตโนมัติได้ครับผม นี่ฮะแล้วก็คุยกับหมูบินของเรา
少しでもとにかくさあ上手間違いなく守護石とにかく
สวยจริงครับผมไม่น่าเชื่อว่าเป็นเกมมือถือจริงๆนะ
どこなのか調べようぜ。
รับ quest ครับผมแล้วก็ได้ EXP แล้วนะฮะ
行こうぜ。
ไปดูกันต่อครับผม โอ้ตัดฉากมาตรงนี้เลยครับผม
あれはここはかつてエスタバニアこのまま女王様俺たちのまず
แล้วก็คุยกันตามเนื้อเรื่องนะครับผม ไปฮะ
エスタバニアへ向かう道を探
ไป ตัวเกมไม่ได้ยากครับผมให้เราเดินตาม quest ที่มันมีมาให้เรานะฮะ นี่ครับผมเราก็เดินตาม หมูบินไปเรื่อยๆครับผม โอ้ฉากมันสวยจริงๆครับผม แล้วก็มาเจอประตูอะไรสักอย่างนี่แหละ อันนี้คือมันเดินอัตโนมัติเลยนะ เราก็แค่แบบ เล่นตามเนื้อเรื่องของมันที่มันมีมาให้เรานะครับผม อยากไปฉากต่อสู้ละจะได้แบบต่อสู้แบบจริงๆจังๆสักที เอ้ยเจอตัวอะไรเนี่ย น่ารักเชียว โอเค ตัดฉากอีกแล้วเฮ้ยมันเจอลูกแก้วลูกหนึ่งนะครับผม โอ้ ลัดไปก่อนเลยครับผมอ้าว นี่ครับเจอศัตรูแล้ว อันนี้เราสามารถ นี่ครับผมเล่นได้ครับผมฟันเฉยๆนี่ครับผม ผมรอ skill ก่อน นี่ครับผมฟัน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 รัวๆสวยงามมากครับผม skill 2นี่ฮะฟันแนวตรง รูปแบบการเล่นก็ไม่ได้ยากนะครับผมมี skill ให้เลือกหลากหลายเลยนะอันนี้แค่3 skill นะครับผมยังไม่รวม skill ที่ยังไม่ได้ปลดล็อกข้างล่างนะฮะแล้วก็ในฉากเนี่ยเราจะมีเพื่อนคอยช่วยเหลือเรา1คนนะดูด้านหลังเป็นผู้หญิงนะน่าจะเป็นสาย support นะคอย heal ให้กับเรานั่นเองครับผมผมว่าเกมนี้น่าจะเล่นได้หลายคนนะแล้วก็ พากันไปตี monster แล้วก็ไปทำ quest อะไรได้นะอันนี้เราเจอ น่าจะเป็นบอสแล้วฮะผม นี่ครับผมเราสามารถกลิ้งหลบได้นะครับผมเล่นง่ายครับผมมันจะมีวงโจมตีของศัตรูนะครับผมตรงขีดล่างๆตรงนี้เนาะอันนี้ผมหลบไม่ได้นะ นี่ครับผม วงตรงไหนแล้วก็พยายามหนีวงโจมตีของคู่ต่อสู้นะแล้วก็โจมตีสวนกลับไปครับผม นี่ครับผมเวลาเราโดนโจมตีเราก็จะได้ฮิวจากเพื่อนเรานะครับผม ผมว่าอนาคตถ้ามันเข้าเซิร์ฟไทยผมว่ามันโอเคเลยนะ แล้วมีหลายสายครับผมว่าจะเป็นสาย support ครับผมสาย heal สายโจมตีสาย tank สาย carry ต่างๆครับผมแล้วก็ภาพสวยจริงๆครับผมโอ้โหดูสิครับผม แล้วก็การเล่นง่ายด้วยนะครับผมไม่ได้ยุ่งยากนะฮะ เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ไปตรงจุด checkpoint ได้เลยครับผมแล้วก็คุยกับเพื่อนเรานะฮะรูปแบบเกมก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะครับผม นี่ก็เป็นการคุยแล้วก็จบ quest ไปครับผมแล้วก็มีให้เราเลือกนะครับผมแล้วก็เลือกด้านขวาไปแล้วก็ไปเริ่มตัวเกมใหม่นั่นเองครับผม เรียบร้อยนะครับผมได้รับ EXP ได้รับเหรียญแล้วก็นะครับผม น่าจะ level up ละนะครับผมเหมือนสัญลักษณ์ในการนี่ครับผม level up 2ทันทีครับผม ผมว่ามันน่าสนุกนะภาพสวยด้วยฮะ ไม่บอกไม่รู้ว่าเป็นเกมมือถือเลยนะเนี่ยผมนึกว่าเล่นเกม เล่นเกมเพย์ด้วยซ้ำอะ
俺たちはエスタバに
เนี่ยแล้วก็ดูฉากไปเรื่อยๆครับผม
おい、待ち。
ภาพสวยครับผมดูจากตัวเกมแล้วภาพสวยสวยจริงๆแล้วก็ cutscene เนี่ยสวยงามจุดเด่นอยู่ที่ cutscene ของตัวเกมเลยครับผม เราได้ไข่อะไรมาไม่รู้ครับผมแล้วก็ สามารถเล่นได้ง่ายครับผมเพียงแค่คลิกตรงนะครับผมซ้ายมือด้านบนตรงนี้นะฮะจะเป็น quest ต่างๆที่ ตัวเกมมีให้กับเรานะฮะผมมันก็จะเดินอัตโนมัติไปเลยนะฮะ นี่ โอเคไปตรงจุดตรงนั้น ไม่รู้ว่าน่าจะมีระบบแบบ เลี้ยงสัตว์เลี้ยงหรือเปล่านะครับผมเห็นอุ้มไข่มาเนาะ อุ้มไข่ไปอุ้มไข่ไป วางลง โอเค ประมาณนี้เนาะ อุ้ยเจอลุงปู่ต้นไม้ด้วย ก็คลิกรัวๆไปก่อนเนาะ ไม่รู้ว่าตัดฉากไปตรงไหน มาดูกันต่อครับผมโอ้ยมีถุงอะไรด้วย แล้วก็เอาไม้เท้าชี้ไข่ แตกหรือเปล่าฟักตัวแน่นอนครับผม นี่ครับผมแล้วมีสัตว์เลี้ยงมาให้เราด้วยหนึ่งตัวนะครับผม
私は
โอ้รูปแบบเกมน่าจะหลากหลายจริงๆครับผมไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้หรือว่าระบบสัตว์เลี้ยงนะครับผมอันนี้ได้หนูมาหนึ่งตัวเนาะ
してやるから
<laughs>
かっぽじってよ
นี่ฮะ
けよ。
นี่ครับผมนี่ฮะระบบสัตว์เลี้ยงนะครับผมดูจากตัวอย่างนี้เนาะ โอเค แล้วก็ คลิกครับผมระบบสัตว์เลี้ยงนะครับผมนี่ฮะ นี่ฮะเราได้หนูมาหนึ่งตัวครับผม แล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็ออกไป เรียบร้อย
今
あれって、うわ。
ちょうどいい。
แล้วก็โจมตีศัตรู สุดยอด ฟัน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  อันติไปอุ้ยไม่โดนอีก นี่ฮะมีหนูมาช่วยโจมตีด้วยครับผม นี่ครับผมโอ้โห เท่มาก ฟันครับผม นี่ครับผมสามารถคลิกหนูได้ นี่ครับผม หนูสามารถช่วยโจมตีได้ครับผมแล้วก็มีท่าของหนูด้วยท่า skill ของหนูด้วย ฟันไปครับผม เรียบร้อยเรียบร้อยนี่ แล้วก็ไปจุด checkpoint ครับผม
行かなきゃならねえんです。
แล้วก็คลิกไปเรื่อยๆนะ
俺たちこと。
おいらも。
โอ้ยตัวเกมสวยดีฮะรูปแบบเกมสวยจริงๆตัวเกมก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับผม
そんなこと言っちゃって。さ、それじゃ。
แล้วก็คลิกไปตรง quest ที่มันขึ้นมาใหม่ได้เลยครับผมมันก็จะเดินไปอัตโนมัติเลยนะครับ ไปดูกันต่อครับผม ดูใหม่ซิว่าจะเป็นอะไรนะฮะ ไปจุด checkpoint เลยฮะ เรียบร้อย ก็จะมาสู่อีกด้านหนึ่งของเมืองหรือเปล่าครับผม
ふっくらな可愛いお尻。
ไม่รู้จะหยุดตรงไหนเนาะ ถ้าจุดตัวเกมหยุดแล้วอาจจะปิดEP 1ไว้ตรงนี้นะครับผมตอนนี้หาจุดที่มันเป็นตัวจุดหยุดของเกมไม่ได้นะฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็นจุดหยุดของเกมแล้วเนาะมันเหมือนจะตัดฉากใช่ครับผมจุดหยุดของเกมละ นี่ครับผมแล้วก็ตัดมาที่ครับผม title ของตัวเกมตรงนี้นะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็เป็นการรีวิวเบื้องต้นของเกมครับผม Ni no Kuni นะครับผม Ni no Kuni Cross Worlds นั่นเองครับผมเกมแนวครับผม MMORPG แบบ Open World นะครับผมนี่ตัดมาตัวเมืองแล้วครับผมโอเคครับผมแล้วยังไงค่อยมาดู EP 2 กันใหม่นะครับผมในวันอื่นนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาจนจบคลิปนะครับอย่าลืมช่วยกันมากดติดตามกดSubscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่และเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้GaoGame ขอลาไปก่อนนะครับไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ